กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ยังมีผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกันในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง อย่างมีความสุข ทุกคนมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน คอยช่วยเหลือจุนเจือกันอยู่เสมอ เมื่อใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไร คนในหมู่บ้านก็จะคอยหยิบยื่นน้ำใจให้แก่กันมาโดยตลอด โดยเฉพาะวันนี้ที่มีกิจกรรมพิเศษ ที่กำลังจะจัดขึ้น นั่นก็คือ การแข่งขันวิ่งควายประจำหมู่บ้านโคกหนองนา ซึ่งจะมีผู้คนที่หลงรักในการแข่งขันวิ่งควาย เดินทางมาจากทั่วสารทิศ เพื่อมาเยี่ยมชมงานของหมู่บ้านโคกหนองนาแห่งนี้เป็นประจำทุกปี เพราะที่หมู่บ้านโคกหนองนา มีลานแข่งขันที่สวยงามโดดเด่น เป็นทุ่งนากว้าง ทอดยาว สุดลูกหูลูกตา ทำให้สามารถวิ่งทำความเร็วได้ดี แถมยังมีพื้นที่ในด้านหลัง เป็นคันนาและด้านข้างอีกด้วย ทำให้ผู้คนมากางเต็นท์กันแดด นั่งรอชมการแข่งขันได้อย่างสบายๆ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครๆต่างก็ชื่นชมประเพณีวิ่งควายของหมู่บ้านโคกหนองนาด้วยกันทั้งนั้น ยิ่งไปกว่านั้น ในปีนี้มีเรื่องราวสุดพิเศษ ที่ทำให้เจ้าของควายที่ชื่อว่าปานจิต ต้องมีหัวใจที่เต้นเร็วจนสั่นระรัว เหมือนคนเอาไม้มาฟาดกลองแล้วตีกระหน่ำลงไปอย่างสุดแรงเกิด เพราะหนุ่มน้อยปานจิตนั้นมีความฝันอยากชนะการแข่งขัน เพราะรางวัลของปีนี้คือสาวงามฝาแฝดที่เป็นที่พูดถึงของหมู่บ้าน ด้วยเหตุนี้ปานจิตจึงใช้ความมุ่งมั่นที่มีลงแรงฝึกฝนอย่างเต็มที่ ในทุกๆเช้า ปานจิตจะตื่นตั้งแต่ตี 5ออกมาอาบน้ำกินข้าวให้เรียบร้อย ก่อนที่จะออกไปฝึกวิ่งควาย ทุกวันก่อนเวลา 8 โมงเช้า ทำอย่างนี้เรื่อยไป จนไปถึง 5 โมงเย็น ปานจิตนั้นฝึกหนักมาก หนักเสียจนเขาละเลยอาหารเที่ยง ในทุกวัน เพราะกลัวว่าจะเสียเวลาในการฝึกซ้อมนั่นเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ปานจิตทำลงไปนั้น ก็เพียงเพื่อหวังจะชนะใจสาวงาม และได้รับสองสาวฝาแฝดมาเป็นคู่ครองให้ได้นั่นเอง ไปนาตั้งแต่ฟ้ายังไม่แจ้งเลยนะไอ้จิตเอ้ย ลุงแจ้งถามปานจิตด้วยความเป็นห่วง ครับลุงแจ้ง ยังไงปีนี้ผมต้องเป็นแชมป์ให้ได้เลยครับ ปานจิตตอบด้วยน้ำเสียงที่มุ่งมั่น วิ่งควาย มันเป็นประเพณีกีฬา แข่งขันสนุกสนุกเฉยๆ ไม่เห็นจะต้องจริงจังขนาดนี้เลยนี่นะ ลุงแจ้งถามด้วยน้ำเสียงระคนสงสัย พลางขมวดคิ้วประหลาดใจ จริงอยู่ครับ ที่ประเพณีวิ่งควาย มันเป็นเกมกีฬาสนุกสนานประจำหมู่บ้านของเรา แต่ว่าที่ผมตั้งใจฝึกซ้อมหามรุ่งหามค่ำแบบนี้ ไม่ได้แปลว่าผมหลงรักประเพณีวิ่งควาย อะไรนี้มากผิดมนุษย์มนาหรอกนะครับลุงแจ้ง ปานจิตตอบ พลางอมยิ้มน้อยๆให้กับลุงแจ้ง แล้วพอจะบอกลุงได้ไหมล่ะ ว่าเพราะอะไร ทำไมเองถึงได้ตั้งใจ ฝึกซ้อมวิ่งควายหนักขนาดนี้ ลุงแจ้งถามด้วยความอยากรู้ มันน่าอายนะครับลุง แต่ที่ผมตื่นแต่เช้ามาซ้อมวิ่งควายทุกวันแบบนี้ ก็เพราะแม่ละเอียดกับแม่ละออครับ ใครที่ชนะการแข่งขันวิ่งควายปีนี้ จะได้สองสาวฝาแฝดละเอียดกับละออมาเป็นเมียครับลุงแจ้ง ปานจิตบอกไปด้วยความเขิน พลางเอานิ้วไปพันผ้าขาวม้าเล่น อ๋อ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง ถึงว่าล่ะ ทำไมเองถึงได้ขยันฝึกซ้อมตั้งแต่เช้าตรู่ขนาดนั้น กำลังใจมันดีนี่เอง เดี๋ยวลุงไปซ้อมวิ่งควายกับเองด้วยดีกว่า ไม่แน่นะ ว่าแชมป์ปีนี้อาจจะเป็นของลุงก็ได้ ลุงแจ้งหยอกปานจิตแบบขำๆ แล้วก็เดินจากไป ทิ้งให้ปานจิตวิ่งซ้อมควายคนเดียวไปลำพัง ในตอนเที่ยงวันนั้นนั่นเอง แม่ละเอียดและแม่ละออกำลังเดินหิ้วปิ่นโตกลับจากถวายเพลที่วัด ทั้งสองเห็นปานจิตยังคงฝึกซ้อมวิ่งควายอย่างจริงจัง โดยไม่หยุดพัก ทานอาหารเที่ยงเลย ทั้งคู่จึงเดินเข้าไปหาใกล้ๆ แล้วกล่าวทักทายเล็กน้อย สวัสดีจ้า ฉันชื่อละเอียด เพิ่งกลับมาจากถวายเพลพระที่วัดกับน้องสาวที่ชื่อละออ เห็นพี่ตั้งใจฝึกซ้อมวิ่งควายอยู่คนเดียวกลางแดด ไม่พักกินข้าวกินน้ำเลย เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งไปนะจ๊ะ แม่ละเอียดถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ที่พี่ต้องซ้อมหนักขนาดนี้ เพราะพี่ต้องการชนะการแข่งขันประเพณีวิ่งควายของหมู่บ้านโคกหนองนาประจำปีนี้ให้ได้ น้องน่าจะทราบดีว่าเพราะอะไร ปานจิตปาดเหงื่อ แล้วตอบออกไปอย่างจริงใจ พี่หมายถึงรางวัลการแข่งขันใช่หรือไม่ แม่ละออรีบถามสวนขึ้น ใช่จ้ะ ถ้าเรามีวาสนาต่อกัน พี่คงได้ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ ปานจิตตอบพร้อมกับส่งยิ้มอย่างมีความสุขไปให้ทั้งสองสาวอย่างไม่ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง ไม่มีใครรู้อนาคตหรอก แต่ถ้าพี่ตั้งใจซ้อมขนาดนี้ โอกาสชนะก็น่าจะมี แม่ละเอียดตอบไปอย่างเป็นกลาง ฉันขอให้พี่โชคดีนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันกับพี่ละเอียดต้องกลับบ้านแล้ว ยังไงเจอกันวันแข่งขันนะจ๊ะพี่ แม่ละออโปรยยิ้มบางๆให้ปานจิต แล้วเดินจากไปพร้อมกับพี่สาว ทิ้งให้ชายหนุ่มยิ้มแก้มปริ อยู่กับควายตามลำพัง ในที่สุด วันแข่งขันวิ่งควาย ของหมู่บ้านโคกหนองนาก็มาถึง ปานจิตรู้สึกตื่นเต้นมากที่ต้องลงแข่งขันในครั้งนี้ แถมครานี้เขายังได้ป้ายหมายเลขหนึ่งมาลงวิ่งแข่งขันในลู่แรกอีกต่างหาก แต่ถ้ามองในแง่ดี นี่อาจจะเป็นการเสี่ยงทาย เพื่อบอกเป็นนัยๆว่า ในการแข่งขันวิ่งควายในครั้งนี้ เขาอาจจะได้รับตำแหน่งชนะเลิศมาครอง ยังไงเสียการฝึกซ้อมในทุกๆวันของเขา ก็ย่อมต้องผลิดอกออกผลบ้างล่ะ เพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อจะได้ทั้งสองสาวฝาแฝดมาเป็นเมียนั่นเอง เมื่อนึกได้เช่นนั้น ปานจิตก็เริ่มตั้งนะโมสามจบ แล้วอธิษฐานจิตขอให้เขาชนะการวิ่งควายประจำหมู่บ้านโคกหนองนาปีนี้ให้จงได้ และในทันทีที่สัญญาณปล่อยตัวดังขึ้น ปานจิตก็ใช้พลังทั้งหมดที่มีนำควายวิ่งออกไปด้วยความเร็วที่สุดในชีวิต โดยที่ปานจิตไม่ได้สนใจมองดูฝ่ายกองเชียร์เลยว่า วันนี้ลุงแจ้งได้ขนทีมเพื่อนๆของแก ตั้งป้ายเชียร์ปานจิตเพื่อให้กำลังใจ ในการแข่งขันวิ่งควายในครั้งนี้ และไม่ได้มาลงแข่งในฐานะคู่แข่งเหมือนอย่างที่เคยเกทับเอาไว้แต่อย่างใด เร็วๆ ไอ้จิต เร็วๆเข้า ลุงแจ้งโบกผ้าขาวม้าแล้วตะโกนเชียร์ปานจิตอย่างออกหน้าออกตา ในขณะเดียวกัน แม่ละเอียดแม่ละออเองก็คุยกันเบาๆว่า ดูท่าปานจิตน่าจะเป็นผู้ชนะประจำปีนี้ พี่เอียดดูสิ พี่ปานจิตนำโด่งมาโน่นแล้ว แม่ละออ สายตาลุกวาวด้วยความยินดี จริงๆด้วย น่าจะเป็นผู้ชายคนนี้แหละ ที่จะได้มาเป็นสามีของพวกเรา แม่ละเอียดตั้งใจเฝ้าดูการแข่งขันอย่างตั้งใจ ว่าปานจิตน่าจะเข้าเส้นชัยมาเป็นคนแรกจริงๆ และในท้ายที่สุด ปานจิตก็เป็นผู้ชนะการแข่งขันประเพณีวิ่งควายของหมู่บ้านโคกหนองนาได้สำเร็จจริงๆ งานนี้คนทั้งหมู่บ้านปรบมือร่วมแสดงความดีใจให้แก่ปานจิต ที่ได้สาวงามฝาแฝดมาครอง ใจปานจิตเต้นระรัวด้วยความสุข ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้ว ปานจิตร้องตะโกนก้องด้วยความดีใจในความสำเร็จของตนเอง เอ็งเก่งมาก ไอ้เสือ งานนี้ได้เมียสมใจแล้วล่ะมึง หลังจากนั้น ปานจิตก็ได้ครองคู่ อยู่ร่วมเตียงเคียงหมอนกับสองสาวฝาแฝดรูปงาม อย่างละเอียดและละอออย่างมีความสุขอยู่พักหนึ่ง แต่ไม่นานเขาก็พบว่า สาวงามที่เขาหลงรักนั้น มีอุบายซ่อนเร้น ยินดีด้วยจ้ะพี่ปานจิต พี่ชนะการแข่งขันแล้ว ยินดีด้วยจ้ะ จากนี้เราสามคนจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วนะจ๊ะ ฉันกับพี่ละเอียดขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้ะ ฉันดีใจที่สุดเลย เกิดมาฉันยังไม่เคยดีใจอะไรแบบนี้มาก่อน ต้องขอบใจที่แม่ละเอียดกับแม่ละออมาให้กำลังใจฉันในวันนั้น ขอบใจจริงๆนะ จากนี้ไปฉันจะดูแลแม่ทั้งสองเป็นอย่างดี มีอะไรที่แม่ๆอยากได้ ก็ให้บอกฉันได้เลย ได้ทุกอย่างจริงเหรอจ๊ะพี่ เว้นเดือนกับดาวแล้ว ไม่มีอะไรที่พี่จะหามาให้น้องทั้งสองไม่ได้หรอก ขอบใจพี่ปันจิตมากจริงๆนะจ๊ะ จากนี้ต้องรบกวนพี่แล้วล่ะจ้ะ แม่ละเอียด แม่ละออทำงานแบบได้ดี แบบไม่มีที่บกพร่อง งานบ้านงานเรือนสามารถทำได้ดี แบบไม่มีที่ตำหนิ แต่เวลาผ่านไป3 เดือน ฐานะของปานจิตก็เริ่มต่ำลง เพราะแม่ละเอียด แม่ละออ ใช้เงินมือเติบ ซื้อสินค้าราคาแพง ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย จึงทำให้การเงินของปานจิตมีปัญหา กว่าปานจิตจะรู้ตัวว่าฝาแฝดสาวที่เอาชนะมาได้นั้น ปรากฏว่าเป็นมิจฉาชีพ เธอใช้อุบายหลอกล่อปานจิตจนหมดตัว และตกอยู่ในความยากลำบาก ซึ่งปานจิตเองก็เสียใจมากที่หลงไหลไปกับภาพมายา ความสวยความงามของหญิงสาว โดยไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกเธอ พี่ปานจิต ฉันอยากได้รถ BM เห็นว่าขับขี่ปลอดภัย แถมยังดีไซน์ดูดีอีกด้วย ใช่ใช่ ฉันเองก็อยากได้รถโตโยต้า มันคันเล็ก ไปไหนมาไหน ก็ไม่สะดวก พี่ปานจิตซื้อคันใหม่ให้ฉันดีกว่านะ รถคันไหนก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ โตโยต้าเองก็ขับขี่ปลอดภัยได้ ถ้าเราไม่ขับรถโดยประมาท ส่วนเรื่องดีไซน์ มันก็ต่างกันแค่นิดเดียว ไม่เห็นต้องจ่ายแพงกว่ากันหลายเท่าตัวเลยนี่นะ อีกอย่าง รถก็ไม่ได้คันเล็กอะไรมากมาย เราใช้รถที่มีไปก่อนเถอะ ช่วงนี้รายได้พี่ยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ด้วย มีอะไรช่วยกันก็ช่วยกันไป แหม ตอนเจอใหม่ๆ บอกว่าอยากได้อะไรก็บอก แต่พอบอกแล้วก็มาพูดแบบนี้ ใช่ใช่ ฉันจำได้ พี่บอกว่าจะให้ทุกอย่าง ยกเว้นดาวกับเดือน งั้นพี่ต้องขอโทษน้องทั้งสองด้วยแล้วกัน แต่นั่นมันเป็นคำพูดเปรียบเทียบ อย่างรถเราเองก็มีใช้แล้วนี่นา ถ้าอย่างนั้นฉันขอซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ได้ไหมจ๊ะ พอดีฉันเห็นลิซ่าใส่แล้ว เลยอยากใส่บ้าง ใช่ใช่ ฉันเองก็อยากได้ จะได้เอามาใส่ด้วยกันเป็นคู่กันไงล่ะ เสื้อผ้าน้องก็มีจนล้นตู้แล้วไง ทำไมถึงจะซื้อเพิ่มอีกล่ะ แต่ก็ช่างเถอะ เสื้อผ้าชุดใหม่ ที่ว่าราคาแพงล่ะ เท่าไหร่ เดี๋ยวพี่โอนเงินให้ แจ็คเก็ตตัวละ40,000กางเกงตัวละ50,000ของฉันด้วยอีกชุดหนึ่ง นี่มันปล้นกันชัดๆ ทำไมค่าเสื้อผ้ามันถึงแพงขนาดนั้น นี่ถอยรถใหม่ได้เลยนะเนี่ย ไม่เอาละไม่เอาละ ไม่เอาเด็ดขาด จ่ายค่าเสื้อผ้าครั้งละขนาดนี้ จะเอาข้าวที่ไหนกิน แม่ละเอียดแม่ละออ ก็ต้องรู้จักใช้เงินให้ประหยัดกันบ้างสิจ๊ะ โธ่ขอแค่นี้ก็ไม่ได้ แต่ฉันอยากได้นี่นา แล้ววันหนึ่งเธอก็หายไป พร้อมทรัพย์สมบัติทั้งหมด ปานจิตรู้สึกหัวใจสลาย แต่เขาไม่ยอมแพ้ตัดสินใจออกตามหา อยู่ไหนจ๊ะแม่ละเอียด อยู่ไหนจ๊ะแม่ละออ ออกมาเถอะ ฉันไม่อยากเล่นซ่อนหา ปานจิตร้องเรียกภรรยา พลางเดินสำรวจไปรอบบ้าน ข้าวของมีค่าหายไปเกลี้ยง ทั้งเงินสด แหวนแต่งงานสร้อยทอง และกุญแจรถยนต์ ถึงแม้ว่าในใจของปานจิตจะรู้ดีแล้วว่า ภรรยาฝาแฝดแสนสวยของเขา จะต้องชิงทรัพย์แล้วหนีไปอย่างแน่นอน แต่อีกด้านหนึ่งของหัวใจของเขากลับไม่ยอมรับ เพราะคิดว่าทั้งสองอาจจะหลบอยู่มุมใดมุมหนึ่งของบ้านก็เป็นได้ แต่ตามหาจนทั่วบ้านแล้ว มาถึง3 ชั่วโมง แต่ก็ไม่เห็นร่องรอยของแม่ละเอียดแม่ละออ ปานจิตก็เริ่มร้องไห้ออกมา น้ำตาลูกผู้ชายไหลออกมาอาบแก้มทั้งสองข้าง เพราะความรักที่มีให้นั้นมันล้นเอ่อเกินคำบรรยาย ทั้งๆที่รักมาก ทุ่มเทให้ทั้งเวลา แก้วแหวนเงินทอง แต่มันก็ไม่สามารถรั้งหญิงสาวเอาไว้ได้ นี่สินะ ที่เพลงท่อนดังเขาร้องว่า รักเท่าไหร่ก็คงไม่พอ ปานจิตปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ออกมาเต็มที่อยู่ราว30 นาที จากนั้นเขาจึงปลอบตัวเอง และคิดจะออกตามหาภรรยาสวยทั้งสองที่หนีไป กลับคืนมาให้ได้ ถึงแม้ว่าโอกาสที่จะตามเจอจะน้อยมาก แต่เขาเองก็ยังคงมีความหวัง และลุกขึ้นปาดน้ำตา จากนั้นจึงปั่นจักรยานคันน้อยที่วางพิงผนังกำแพงบ้าน เข้าไปลองสำรวจภายในตัวเมือง ปานจิตลองไปดูที่สวนสาธารณะ ตลาด ห้องสมุดพิพิธภัณฑ์และวัด แต่ก็ตามหาละเอียดละออไม่เจอ เขาตามหาทั่วอยู่3 วัน จนพบว่าฝาแฝดสาวงามทั้งสองถูกหลอกไปเป็นขอทาน เขาตระหนักว่าเธอก็เป็นเพียงเหยื่อของคนอื่นไม่ต่างจากเขาด้วยใจที่ให้อภัย ในที่สุดก็เจอเสียที อยู่นี่นี่เอง ขวัญเอ้ยขวัญมา พี่ไม่ว่าอะไรพวกเจ้าหรอก พวกเราต่างก็โดนหลอกไม่ต่างกัน จะมาโกรธเคืองกันไปเพื่ออะไร ที่ผ่านมาก็ให้มันแล้วไปเถอะ ก็ขอให้มันผ่านไป จากนี้ต่อไปเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ พี่จะพาพวกเจ้ากลับไปยังหมู่บ้าน ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง จากนี้ต่อไปก็อย่าหลงเดินทางผิดอีก แต่อย่างไรก็ตาม เราคงต้องเป็นผัวเมียกันอีกไม่ได้แล้วละปานจิตพูดออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจของลูกผู้ชาย ที่เจ็บช้ำมาจากความรัก ที่เขาได้มีให้ต่อผู้หญิงสาวที่เขารักที่สุดสองคน ผู้หญิงที่เขาพยายามทุ่มเททำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้มาครอบครอง แต่แล้วกลับมาพรากทรัพย์สินและสมบัติทุกอย่างที่เขาหามาได้ ไปจากเขาอย่างหน้าตาเฉย ปานจิตไม่เคยคิดฝันเลยว่าเรื่องราวเหล่านี้จะมาบังเกิดกับชีวิตของเขาได้ เพราะเขาเชื่อมั่นเสมอว่า หากทำตัวเป็นคนดีแล้ว กรรมดีย่อมตามสนอง แต่ความเจริญงอกงามในชีวิต เรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิต จึงเป็นอะไรที่แปลกประหลาดและขัดกับวิถีความเป็นส่วนตัวของเขาอย่างเกินคำบรรยาย จนปานจิตเจ็บปวดถึงขั้วหัวใจเลยทีเดียว ยกโทษให้ฉันเถอะพี่ ฉันผิดไปแล้ว ฉันเสียใจจริงๆ แม่ละเอียดยกมือขึ้นมาพนมไหว้ พร้อมกับคราบน้ำตาน้อยๆเอ่อล้นออกมาจากในตาคู่สวยของเธอ ที่ตอนนี้ดูขมกขมอม เพราะต้องมาเป็นขอทาน ฉันขอโทษด้วยคนนะจ๊ะ ฉันมันคนโลภทั้งๆที่พี่ให้ทุกอย่างกับฉัน แต่ดูตอนนี้สิ พวกเราไม่เหลืออะไรแล้ว แม่ละออกุมมือปานจิตเอาไว้ แล้วก็ยกมือขึ้น วางที่หน้าผากของเธอ เหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับปานจิตเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตาม ปานจิตเลือกที่จะปล่อยพวกเธอทั้งสองไป และไม่เอาเรื่อง เขากลับไปยังหมู่บ้านด้วยความเข้าใจว่า บางครั้งการให้อภัยก็คือความสุขที่แท้จริง เมื่อปานจิตกลับถึงหมู่บ้าน เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำนาครั้งใหม่ เพื่อจะได้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว เนื่องจากทรัพย์สินทั้งหมดถูกอดีตภรรยาทั้งสองขโมยไป สิ่งหนึ่งที่ปานจิตยังพอสามารถทำได้ คือการพาเจ้าทุยคู่ใจ ไปที่คันนาในทุกๆเช้า แล้วติดแอกให้มันเพื่อไถพรวนดินให้ร่วนซุย จะได้มีสภาพเหมาะสมต่อการไถหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เจริญงอกงามต่อไป โดยปานจิตทำแบบนี้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ จนคนในหมู่บ้านต่างจดจำถึงความขยันขันแข็งของเขา ไอ้จิต เอ็งต้องหาเวลากินข้าวบ้างนะ ทำแต่งานอย่างเดียว เดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแล้งไปหรอก ใครมันจะมารับผิดชอบ ก็ผมนี่ไงที่ต้องรับผิดชอบตัวเอง ชีวิตผมผิดพลาดมาเยอะ ผมต้องรีบแก้ไขอะไรอะไรให้มันถูกต้อง นี่อายุผมก็35 ปีเข้าไปแล้ว จะมีเรี่ยวแรงเหลือใช้ทำงานต่ออีกสักกี่ปีกันเชียว ถ้าไม่รีบขยันตอนนี้ จะให้ไปขยันตอนไหนล่ะครับลุง ไอ้จิต อะไรที่มันแล้วไปแล้วก็ปล่อยให้มันแล้วไปเถอะ แกจะไปเก็บมาคิดให้มันช้ำใจทำไมวะ คนเราน่ะ มีเวลามีลมหายใจก็แค่ไม่กี่ปีเท่านั้น เวลาอยู่บนโลกมันก็ต้องอยู่ให้มีความสุขสิ ถึงจะถูกต้อง ลุงแจ้งเริ่มร่ายปรัชญาในแง่คิดในการใช้ชีวิต ให้ปานจิตได้ฟังอีกรอบ ขอบคุณครับลุงแจ้ง ที่เป็นห่วงผม แต่ผมมันตัวคนเดียว ถึงจะเป็นอะไรขึ้นมา ก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอยู่แล้วล่ะครับ ปานจิตตอบอย่างเศร้าๆ เอ็งจะพูดอะไรอย่างนี้ได้ยังไงวะ เอ็งยังจำนางทองกวาวได้ไหม คนที่มาตะโกนเชียร์แกในวันแข่งกีฬาวิ่งควายวันนั้นน่ะ นี่มันยังเอาแต่ถามถึงเรื่องแกอยู่ทุกวัน ถ้าแกว่าแกโสดสนิทแบบนี้ ข้าให้นางทองกวาว เอาข้าวมาให้แกกินสักหน่อย คงไม่เป็นไรมั้ง ลุงแจ้ง เปรย แถมบังคับปานจิตน้อยๆ ด้วยความปรารถนาดี ทองกวาวนี่ คนไหนล่ะครับลุง วันงานวิ่งควาย ผมสนใจก็แค่เส้นชัย กองเชียร์สองข้างทาง ผมไม่ได้สังเกตอะไรเลยจริงๆ แกนี่มันเลยจริงๆ ไอ้จิต ยังไงคราวนี้ลองเปิดใจดูอีกสักครั้งก็แล้วกัน เพื่อว่าอะไรๆมันจะดีขึ้นมาบ้าง ถือว่าลุงขอละกันนะ ลุงแจ้ง พูดด้วยเสียงเหนื่อยๆ แล้วก็เดินจากไป วันถัดมา พี่จิต สวัสดีจ้า ทองกวาว ยิ้มทักทายข้างคันนา ในมือถือตะกร้าอาหารกลางวันติดมือมาด้วย สวัสดีจ้า รู้ชื่อพี่ได้อย่างไร แหม ก็พี่เป็นคนดังของหมู่บ้าน แข่งวิ่งควาย ชนะจนได้ที่หนึ่ง ใครๆก็รู้จักพี่กันทั้งนั้นเลยจ้ะ ฉันชื่อทองกวาวนะจ๊ะ ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะ ทองกวาว ยิ้มให้ พลางบิดตัวไปซ้ายทีขวาทีด้วยความขวยเขิน เพราะเธอนั้นก็แอบชอบปานจิตอยู่ และก็ได้รับรู้ข่าวล่ามาเร็วจากลุงแจ้งแล้วว่า ตอนนี้หัวใจของปานจิตยังว่าง และเธอเองก็อยากเข้ามาจับจองเสียเต็มที่แล้ว ขอบใจนะจ๊ะ แล้วนี่น้องทองกวาวจะไปไหนต่อจ๊ะ ถ้าไม่รีบ แดดแรงกว่านี้เดี๋ยวผิวจะเสียได้นะ ปานจิต เตือนด้วยความเป็นห่วง ขอบคุณพี่จิตมากเลยนะจ๊ะที่เป็นห่วงฉัน แต่ฉันมาที่นี่ก็เพราะอยากจะมาทานข้าวเที่ยงกับพี่ หวังว่าพี่คงไม่รังเกียจฝีมือทำกับข้าวของฉันนะจ๊ะ ทองกวาวสารภาพไปตามความเป็นจริง เธอดีใจมากที่ปานจิตเป็นห่วง มันยิ่งทำให้เธอมีความรู้สึกดีๆต่อเขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จริงหรือ ทำกับข้าวมาให้พี่ ดีเลย งั้นเที่ยงนี้เรามากินข้าวด้วยกันดีไหม ชายหนุ่มนั้นยิ้มตอบรับด้วยความดีใจ เขาเชื่อคำพูดของลุงแจ้ง ที่สอนเขาไว้เมื่อวาน อย่างน้อยๆ เขาก็ควรเปิดโอกาสให้กับคนดีๆได้เข้ามาในชีวิตของเขาบ้าง และมันก็ยังเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะให้โอกาสตัวเองไปพร้อมๆกันอีกด้วย และในที่สุดปานจิตก็พบรักแท้กับหญิงชาวบ้านที่เคยเชียร์เขาในวันแข่ง ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รางวัล แต่อยู่ที่ความรักที่มอบให้กันและได้รับ เขาและความรักใหม่ เขาสร้างครอบครัวได้เต็มที่ด้วยความอบอุ่นและความสุข ปานจิตก็ไม่เคยลืมบทเรียนที่ได้รับจากการแข่งขันวิ่งควายในครั้งนั้น พี่จิตจ๊ะ วันนี้ตอนเที่ยง เดี๋ยวฉันเอาข้าวไปให้พี่ที่เถียงนาเหมือนเดิมนะจ๊ะ ทองกวาวบอกกับปานจิตในตอนเช้า ก่อนที่เขาจะเดินถือจอบและเสียมไปที่ท้องนา ไม่เป็นไรจ้ะทองกวาว เดี๋ยวพี่แบ่งใส่ปิ่นโตไป ตอนนี้เลยก็ได้ น้องจะได้ไม่ต้องเดินไกล นี่ก็ท้องได้3 เดือนแล้วนี่ พี่ไม่อยากให้น้องลำบาก แล้วอีกอย่างมันจะสะเทือนไปถึงลูกน้อยของเรา ปานจิตตอบปฏิเสธด้วยความเป็นห่วง แต่ฉันใส่ปิ่นโตไว้ให้ตอนเที่ยงแล้วนะจ๊ะ อาหารยังอุ่นอยู่เลยจ้ะพี่ ขนไปตั้งแต่ตอนเช้านี้ เดี๋ยวก็เย็นชืดหมดพอดี แล้วอีกอย่าง คนท้องก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกันนะ เด็กที่ออกมาจะได้แข็งแรง เชื่อฉันเถอะ ว่าเดินแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก สบายมากๆ พี่ขนจอบขนเสียมหนักมากพอแล้ว อย่าต้องขนปิ่นโตไปเพิ่มอีกเลย ให้มันพรุงพรังนะจ๊ะ ทองกวาวตอบกลับด้วยความรัก พร้อมทั้งชี้แจงเหตุผลต่างๆให้ปานจิตได้ฟังยกใหญ่ ดูท่าว่าทองกวาวจะคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆเป็นแน่ แม้ ถ้าน้องทองกวาวพูดถึงขนาดนี้แล้ว น้องค่อยเอาปิ่นโตมาให้พี่ที่เถียงนาตอนเที่ยงก็ได้ เราจะได้กินข้าวเที่ยงด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกดีไหม ปานจิตพูดหยอกเย้าเอาใจทองกวาวเต็มที่ ดีจ้ะพี่ ถ้าหากพี่อยากให้ฉันเอาไปเพิ่ม ก็บอกได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันขนตามไปให้จ้ะ ทองกวาว กล่าวสำทับอย่างกวีกวาด งั้นขอเป็นความรักของน้องทองกวาวที่มีต่อพี่แล้วกันนะจ๊ะ ปานจิตคงไม่หยุดหยอกเย้าเอาใจภรรยาของตน ตั้งแต่เขาแต่งงานอยู่ร่วมกับทองกวาว ชีวิตของเขาก็เจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น ทองกวาวไม่เคยเอาแต่ใจในเรื่องไร้เหตุผล ในทางตรงกันข้าม เธอกลับเป็นคนที่มีเหตุผลมากจนน่าทึ่งเสียด้วยซ้ำไป แหม พี่ปานก็ ทองกวาวตอบอย่างขวยเขิน แต่ลึกๆแล้วเธอก็ดีใจอย่างยิ่ง ที่สามีของเธอนั้นมีความรู้สึกที่ดีกับเธอเช่นกัน เพราะในตอนแรกที่ได้เจอกัน ในใจของปานจิตนั้นมีแต่ละเอียดละออชนิดที่ว่าเอามาร้องแซวเป็นเพลงได้เลย แต่ในตอนนี้สถานการณ์ต่างๆเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว และเธอก็ได้ตั้งครรภ์กับปานจิต ต่อจากนี้ คนที่จะได้ครอบครองหัวใจของเขาก็ต้องเป็นเธออย่างแน่นอน พี่รักทองกวาวนะจ๊ะ ปานจิต เอ่ยคำหวานบอกรักภรรยาให้ชื่นใจ ปกติแล้วเขาไม่ใช่คนที่ชอบบอกรักใครง่ายๆ แต่สำหรับเช้าวันนี้มันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ เพราะมีภรรยาที่ตั้งครรภ์อ่อนๆ มาคอยดูแลเอาใจใส่ปรนนิบัติ ดูแลรับใช้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง แบบนี้มันก็ต้องมีการตบรางวัลให้แก่กันบ้าง นี่จริงๆแล้วถ้าเขาเก็บเงินได้มากกว่านี้อีกสักหน่อย เขากะว่าจะถอยรถยนต์คันใหม่ให้ภรรยาสุดที่รักของเขาด้วย เผื่อว่าเวลาท้องโตกว่านี้จะได้เดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกมากขึ้น ฉันก็รักพี่ปานจิตจ้ะ ทองกวาวซาบซึ้งในความรักที่ปานจิตมีต่อเธอ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยบอกรักบ่อยๆ แต่ด้วยสีหน้าแววตาคำพูดและการกระทำ มันก็บ่งชี้ได้อย่างชัดเจนว่า ปานจิตนั้นเป็นผู้ชายที่มีจิตใจดี และมีนิสัยที่ดีมากๆ เป็นโชคดีของเธอแล้วที่ได้มีโอกาสรู้จักกับเขา และได้รับความสัมพันธ์ เป็นภรรยา เป็นคนในครอบครัว เป็นแม่ของลูก เธอช่างโชคดีเสียยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง เมื่อได้มาอยู่ข้างกายของคนดีๆ อย่างปานจิตในทุกค่ำคืน